สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับ Arter News ข่าวนะครับ ก็บิ๊กโจ๊กนะครับ หรือว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าที่ผ่านมานะครับทำงานรวดเร็วนะครับ จนผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ก็มองว่า คือทำงานไปเนี่ย มันเหมือนแบบ มันโดดเด่นเกินไปอะเนาะ พูดง่ายๆว่า ทำงานอะ มันอาจจะมีการไป ทับที่ทับทางคนอื่นเขานะครับ หรือว่าคนที่เป็นตำรวจด้วยกันนะครับ ก็ บางครั้งการทำงานดีและโดดเด่นเกินไป มันทำให้ คนอื่น นะครับ มองว่า เอ้ย มัน acting แบบเยอะเกินไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือ อย่างสมมุติว่าก่อนหน้านี้เราไม่ต้องไปพูดถึงอย่างที่ว่า มีคดีหลายคดีที่บิ๊กโจ๊กทำนะครับอย่างสมมุติว่าคดีกำนันนกเนี่ยใช่ไหม คือ top form เลยบิ๊กโจ๊กอะณตอนนั้นนะคือประชาชนแบบ สนใจคดีนี้มากนะครับว่า จริงๆแล้วมันจะไปถึงไหน ไปถึงบริษัทไปถึง ตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยใช่ไหมบิ๊กโจ๊กสาวหมด บิ๊กโจ๊กออกมาแถลงข่าวเนี่ยมันเลยกลายเป็นเหมือนว่าเฮ้ย เลยกลายเป็นการมองของคนที่ทำงานด้วยกันมันเลยมองว่าเอ้ย เยอะไปเปล่าอะไรเงี้ยใช่ไหม อย่างที่บิ๊กโจ๊กเคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่โทรมามีทั้ง โทรมาติชมแล้วก็มีโทรมา ว่า ให้อย่าจับตำรวจเยอะอะไรเงี้ยเป็นภาพลักษณ์ไม่ดีอะไรเงี้ย ก็มีทั้ง มีคนติทั้งมีคนชมนะครับตรงเนี้ยแต่ทีนี้ พอบิ๊กโจ๊กเนี่ย สืบทำไปเรื่อยๆแล้วมันกลายเป็นเหมือนว่าการที่ว่าทำไปแล้วแล้วก็มาออกสื่อมาอะไรเงี้ยมันเลยกลายเป็นเหมือนว่า กลายเป็นกระแสหรือว่าแบบ อยู่ในแสงอ่ะมันก็เลยกลายเป็นดูไม่ดีไปเลยทีนี้ คนที่ทำงานด้วยกันเนี่ย ก็อาจจะมีบ้างที่ไม่ชอบนะในความรู้สึกผมนะอันนี้ผมเป็นการวิเคราะห์นะว่าอาจจะมีบ้างที่ไม่ชอบ ซึ่งถามว่าบิ๊กโจ๊กทำงานดีไหมทำงานดี ใช้ได้ ประชาชนชื่นชอบนะแต่ว่า คนที่ทำงานด้วยกัน กลับกลายเป็นว่ามองว่าเฮ้ย เยอะไปเปล่า acting แบบ มันทำให้ คนที่เขาทำงานอยู่แล้วเนี่ย อาจจะมองโดยภาพรวมว่า มันเป็นการเหมือนแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรดันตัวเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยในช่วงนั้นที่ทำคดีกำนันนกเนี่ยพูดง่าย ถามว่า ในบรรดาผบตรองผบตรเนี่ย ทุกคนก็มีสิทธิ์หมดที่จะได้ขึ้นเป็นผบตรถ้าเกิดไม่ได้นับว่าอาวุโสนะว่า ทำงานแล้วถูกใจนายถูกใจท่านอะไรก็ว่าไปเงี้ยแล้ว มีโอกาสที่จะได้ขึ้นเป็นผบตร ใครก็ต้องทำใช่ไหม ถามว่า ถ้ามองว่า บิ๊กต่อ อาวุโสอันดับ4ได้ขึ้นเป็นผบตรแล้วถ้าย้อนกลับกันว่าถ้าบิ๊กโจ๊ก เป็นอันดับ2แล้วได้ขึ้นผบตร ถามว่าดีไหมยังไงเขาก็ต้องน้อมรับเขาก็ต้องเอาไว้ก่อนก็คือมาแบบนี้แล้วก็ต้องแต่ทีนี้ มันกลายเป็นว่า พอทำไปแล้วแล้วคนไม่ชอบเยอะ ใช่ไหม ในวงการนี้คนไม่ชอบเยอะก็เลยต้องเนี่ยกลายเป็นว่า มี อ่ะ พอมีแผลมาปุ๊บเขาก็สะกิดเลยพอสะกิดมันก็โผล่มันก็เขาเรียกว่าอะไรพอสะกิดแล้วมันก็แตกอ่ะพูดง่ายๆเหมือนบีบสิวอ่ะพอสะกิดแล้วมันก็ อักเสบเป็นหนองแล้วก็แตกมามันก็เลยกลายเป็นเหมือนว่า เนี่ย คือ จริงๆแล้วผมมองว่าการทำงานหรืออะไรแล้วแต่เนี่ย ในทุกวงการเนี่ยถ้าทำแล้วดีเกินไปบางทีมันก็ คนอื่นก็ไม่ชอบใช่ไหม หรือว่า ถ้าเหนียวเหนียวหน่อยทำดีมีคนสนับสนุน มันก็โตไปได้ไวมันก็ขึ้นเป็นขั้นบันไดเลยขึ้นปึ๊บปึ๊บปึ๊บพูดง่ายว่าปกติถ้าขึ้นบันไดเลื่อนเนี่ยอันนี้ขึ้นลิฟต์ก็แป๊บเดียวถึงชั้น30เลยอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นแบบประมาณนั้นเลยอ่ะแต่ทีนี้ถ้าเกิด คนเราถ้าเกิดแบบถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ได้ acting ไม่ได้อะไรทำงานไปวันๆ มันก็จะไม่มีวันนี้ไงมันก็จะไม่ได้มาถึงวันเนี้ยวันที่ได้เป็นรองผบตรหรือว่าวันที่ มีชื่อมี อยู่หน้าข่าวทีวีอยู่อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ได้เป็นอย่างนั้นใช่ไหมแต่ทีนี้ มันก็เป็นผลพลอยได้มาจากการทำงานทั้งหมดทั้งสิ้นน่ะทีเนี้ย คือ วงการนี้มัน มีหลายรูปแบบไงคือพูดง่ายๆว่าอันนี้ตัวเนี้ยลงลึกไปเราไม่รู้อะว่าใครเป็นอะไรยังไงใช่ไหมแต่ทีนี้ในเมื่อ มันเป็นมาแล้วเขาขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาแล้วไง แต่พอมันไปอยู่ในระดับที่สูงขึ้นมันก็เรียกว่าเขาเรียกว่ายิ่งสูงก็ยิ่งหนาว พอยิ่งหนาวแล้วทีนี้เวลาตกลงมาหรือว่าแบบ ร่วงลงมามันก็เหมือนเหวอะใช่ไหม ร่วงตุบเลย มันก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบ การทำงานนะมันก็มีหลายรูปแบบมันเป็นทั้งให้ข้อคิดกับเราด้วยนะ เราอะคนทำงานเหมือนกันทุกคนก็ต้องกินข้าวทุกคนต้องทำงาน มีหลายรูปแบบในรูปแบบบริษัทในจะเป็นธุรกิจส่วนตัวก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าทำเป็นธุรกิจส่วนตัวก็จะต้องมีคู่แข่งใช่ไหม คู่แข่งที่ทำ ในอาชีพเดียวกันคู่แข่งก็จะต้องมีการแบบเอ้ยสกัดขากันเอ้ย คุณล้ำเส้นละเอ้ยคุณ เอ้ย คุณเอาลูกค้า ผมไปอะไรเงี้ยมันก็มีหมดทุกรูปแบบหรือว่าการทำงานเป็นรูปแบบบริษัทก็ คนนี้ งามหน้างามตาว่ะเอ้ยทำ เยอะว่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็จะต้องมีคนอิจฉามีคนไม่ชอบอันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดา ซึ่ง ถามว่าบิ๊กโจ๊กทำแบบนั้นผิดไหมก็ไม่ผิดเพราะว่าการที่ทำก็ทำเพื่อประชาชน เพื่อที่จะ ทำให้มันเห็นในรูปแบบว่าเนี่ย เป็นตำรวจก็ไม่ได้ปกป้องใครก็ เต็มที่ใช่ไหม แต่ทีนี้พอเวลามันยิ่งสูงมันก็ยิ่งหนาวเนี่ยแหละพอเวลาย้อนกลับมาบิ๊กโจ๊กอะ มีแผลอยู่แล้วสมมุติอะโดนสะกิดมันกลายเป็นบานปลายกลายเป็นแบบว่า พอไปไปมาบิ๊กโจ๊กพอร้องขอความเป็นธรรมเป็นอะไรเงี้ย ก็เป็นในสิทธิ์ของบิ๊กโจ๊กที่บิ๊กโจ๊กจะร้องขอความเป็นธรรมได้ใช่ไหมแต่ คนทั่วไปก็ยังมองว่าเนี่ย หรือว่าตำรวจด้วยกันก็อาจจะมองว่าเฮ้ย ที่คุณยังไป จับเขาเลยคุณยังไปเด้งเขาเลยคุณยังไปอะไรก็ว่ากันไปเงี้ยแต่พอเวลาคุณโดนมากอ้าว คุณ บอกว่าเอ้ยผมไม่ผิดหรือไปร้องศาลปกครองไปอะไรก็ว่าแบบพยายามจะหาข้อซิกแซกที่จะให้ตัวเองกลับมาอันเนี้ยคือเราไม่ว่ากันไง แต่ในข่าวเนี่ยมันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วที่เราเห็นนะถ้าถามว่าเราก็ไม่มีทางที่จะไปรู้ได้ว่า บิ๊กโจ๊กเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าหรือคนนี้เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะว่าหนึ่งคือเราไม่ได้ไปใกล้ชิดกับเขาเราไม่มีทางรู้เลยว่าใครเป็นอะไรใช่ไหม เราก็ได้แต่มีการเสพข่าวแล้วเราก็เห็นข่าวคนที่อินตามไปก็ตามไป ก็ตามไปคนที่ไม่ได้อินคนก็มองว่าก็ผิดก็ผิดก็ผิดก็ต้องยอมรับผิดดิใช่ไหม บางคนก็มองว่า ก็เขาไม่ผิดเขาโดนสกัดขาอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปอันตรงนี้เรา ไม่สามารถที่จะไปรู้ ใจติดจิตสำนึกของใครหลายๆคนได้แต่ว่า อันนี้มันเป็น เรามาวิเคราะห์เราแค่อยากจะมาพูดให้ฟังว่าเป็นวิทยาทานก็แล้วกันว่าการทำงานแบบรวดเร็วเนี่ย ดีทุกคนชอบใช่ไหม คือทำแล้วจนโดนเช็คบิลหรือว่าโดนสกัด ไม่ได้ไปต่อเงี้ยมันก็น่าเสียดายเหมือนกันนะ ใช่ไหมมันก็น่าเสียดายเหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดแบบ ทำแล้วมันได้ไปเชื่อเถอะมันไม่ได้มีหลายคนหรอกที่จะ ทำแล้วจะได้เป็นผบ.ตร.ทุกคน หรือว่า ทำเกี่ยวกับตรงนี้มาหรือจะได้เป็นผบ.ตร.หรือจะเป็นบิ๊กต่ายหรือจะเป็นบิ๊กต่ออะไรก็ว่าไปเนี่ย ทุกคนทำเขาก็ไม่รู้หรอกว่า เขาจะได้เป็นผบ.ตร.ไหมแต่ความหมายของคำว่าทำเนี่ย เราไม่ได้มองว่าเป็นการว่าไป ทำให้คนอื่นดูไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ความหมายว่าคำว่าทำเขาก็คือทำงาน ไม่มีใครรู้ได้ว่าตัวเองจะได้เป็นใช่ไหม จนพอมาได้เป็นแล้วถึงจะได้รู้ว่าอ๋อเนี่ยอยู่จุดที่สูงสุดแล้ว ซึ่งถามว่า ไม่มีใครรู้เลยตรงเนี้ย ว่าใครจะได้เป็นบิ๊กต่ายเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เป็นผบ.ตร.แต่ก็ได้เป็นใช่ไหมอยู่ในช่วงจังหวะโอกาสเขาเรียกว่า บางครั้งการแข่งเรือแข่งพายแข่งได้แข่งบุญวาสนาก็แข่งไม่ได้ถามว่า จะมีตำรวจกี่คนที่ได้เป็นรองผบ.ตร.มันยังบิ๊กโจ๊ก มันก็พูดไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าบางคนก็รุ่นเดียวกันเขาก็ยังเป็นไปไม่ถึงอันเนี้ยใช่ไหมมันก็เป็นเหมือนแบบเป็นบุญวาสนา ที่แต่ละคนมีไม่เท่ากันไม่เหมือนกันอันนี้เราอยากจะมามองให้มอง จุดนี้ด้วยอะไรเงี้ยมองในมุมว่า เชื่อไหมคนเราเนี่ย ทั่วประเทศเนี่ย ยังไงมันไม่เท่ากันอยู่แล้วใช่ไหม คุณทำงานในบริษัทก็จะต้องมีเงินเดือนน้อย อายุงานเท่ากันเงินเดือนน้อยกว่าใช่ไหม อีกคนหนึ่งเงินเดือนมากหรือว่าดีไม่ดีก็ขึ้นไปในจุดที่ว่าเป็นหัวหน้าไปเลยอะไรเงี้ย มันก็พูดยากอะตรงเนี้ย ถามว่าอยู่ที่การวางตัวอยู่ที่อะไรไหม มันก็จะทีนี้มันก็จะมองกันไปด้วยว่ามองกันที่ผลงาน พอย้อนกลับมาคำว่าผลงาน คุณจะต้องทำอะไรได้มั่งล่ะที่จะต้องให้มันมีผลงานหรือว่าบางทีต่อให้จะต้องว่าถีบหัวส่งหรือว่าที่จะต้องเอาตัวเองขึ้นมาหรือที่ว่าจะต้องแทงหลังใคร คำว่าผลงานมันก็ต้องทำมันก็ต้องมีใช่ไหม อันเนี้ยหรือว่าก็เป็นที่ตัวบุคคลเองอาจจะไม่ได้ไฟฟ้าไม่อะไรกูอย่างนี้ก็ได้เฉยๆเรื่อยๆก็ไม่ได้ขึ้นไม่ได้เป็น อันนี้ก็เป็นแนวความคิดของผมที่ จากที่ว่าทำงานหรือว่าผ่านอะไรมามันจะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เราก็มองออกมองเห็นได้หรือว่า อันนี้ถามว่าเกี่ยวอะไรบิ๊กโจ๊กไม่มันไม่อาจจะไม่ได้เกี่ยว 100% แต่เราอยากจะมองให้เห็นมุมมองว่า ชีวิตการทำงานมันมีหลากหลายรูปแบบใช่ไหมแล้วบิ๊กโจ๊กเองก็ต้องเป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นแบบนี้ อาจจะไม่ 100% แต่ผมว่ามันก็มองเป็นหนึ่งในนั้นเป็นแบบนี้ถามว่า ถ้าบิ๊กโจ๊กทำแบบนี้แล้วได้ขึ้นเป็นผบ.ตร.ก็ไม่ได้มีอะไรอาจจะได้ขึ้นมาโปร่งใสอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยมันก็คือ มันก็คือการต่อสู้ในวิถีในการทำงานของแต่ละคนที่มีไม่เหมือนกันใช่ไหม ตอนนี้ถามว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยโดนเช็คบิลไหมอันนี้ผมไม่รู้เช็คบิลหรืออะไรแต่ว่าถามว่า ถ้าบิ๊กโจ๊กมีโอกาสได้กลับมาไหม ผมมองว่ามีแต่ว่ามันน้อย แต่ในคำว่าน้อยนิดเนี่ยมันก็ไม่สามารถรู้ได้อีกว่าอะไรจะเกิดขึ้นได้บางทีเขาอาจจะได้กลับมาโดยที่ว่าบางทีเราก็ยังงงอ้าวกลับมาได้ไงอะไรเงี้ยใช่ไหมทุกอย่างมันเป็นไปได้หมด ไม่มีถูกและไม่มีผิด ไม่มีศูนย์แล้วก็ไม่มีร้อย ใช่ไหมทุกอย่างเริ่มจากศูนย์ไปถึงร้อยใช่ไหมหรือทุกอย่างอาจจะเริ่มจากอาจจะขึ้นไปถึงร้อยแล้วก็ลงมาศูนย์อันนี้มันเป็นไปได้หมดอันนี้ผมมองในมุมมองผมนะ ผมไม่ได้ว่าเข้าข้างใครนะแต่ผมมองแบบว่ากลางๆว่า มันเป็นสัจธรรมมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันพูดยากแล้วมันก็คำตอบมันก็บางทีก็หาไม่ได้ใช่ไหม คือเอาง่ายๆแหละทุกคนทำงานช่วยเหลือประชาชนหมดใช่ไหมแต่ว่า เราก็ต้องเข้าใจว่าโลกมันเป็นแบบนี้แล้วมันก็ไปแบบนี้แล้วด้วยอะไรเงี้ย ก็อยากจะฝากนะครับขอให้ทุกคนนะครับสู้ๆนะครับในชีวิตการทำงานหรือว่า ไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่า ตัวผมเองพูดไปเนี่ยบางทีผมก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรแต่ผมพูดไปคนอื่นอาจจะได้ฟังว่ามึงก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรแล้วมึงมาพูดทำไม หรือบางคน อาจจะเข้ามาดูที่ผมวิเคราะห์หรืออะไรแล้วเขาประสบความสำเร็จหรือว่าเขาเข้ามาฟังว่ามันจริง อันนี้ก็ไม่ว่ากันเราก็ถือว่าเป็นการ เขาเรียกว่าอะไร ยินดีด้วยนะยินดีกับทุกคนประมาณนี้ดีกว่าว่าเอากำลังใจว่าสู้ๆอะไรเงี้ยนะครับว่า ทุกวันนี้คนเราก็อยู่มาเกิดมามันไม่ได้อายุไม่ถึง100 ปีหรอกเดี๋ยวมันก็ต้อง เสียชีวิตอะใช่ไหมมันอยู่ไม่ถึงหรอก แต่ในระหว่างการเดินทางตรงนี้แต่ละคนก็มีไม่เหมือนกัน ก็ อยากให้ใช้ชีวิต กับหรือว่าอยู่กับตัวเองอะไรให้ได้มากที่สุดให้ไปถึงจุดที่ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาใจช่วยทุกคนไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่จะเป็นพนักงานทำงานหรืออะไรหรือว่าจะเป็นข้าราชการอะไรก็แล้วแต่ผมเอาใจช่วยทุกคน คนไหนที่ทำดีแล้วผมยินดีแล้วก็เอาใจช่วยด้วยที่ทำดีนะผมมองว่าทุกคนน่ะ ที่ทำกันมาน่ะ ไม่มีใครอยากจะทำไม่ดีหรอกทุกคนก็ต้องทำเพื่อที่จะเอาตัวรอดหรือว่าเพื่อที่จะให้ตัวเองอ่ะ อยู่ในจุดที่ มันโอเคสำหรับตัวเองอ่ะพูดง่ายๆใช่ไหมถ้าถามว่า ถ้าย้อนกลับไปได้แล้วจะไปแก้ไขอะไรตรงนี้ได้ไหมมันแก้ไม่ได้หรอกตอนที่ทำบางคนก็ไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยผมก็มองว่า จากที่ผมมาวิเคราะห์เนี่ยว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยการทำงานอย่างรวดเร็วแล้วโดนเช็คบิลไหมหรือว่าโดนสกัดไหม ทุกคนก็เคยได้อ่านข่าวหรือว่าเคยได้ดูข่าวดูอะไรกันมาอยู่แล้ว มันก็มองอะไรไม่ได้มันก็มองไปเป็นอย่างอื่นไม่ได้ใช่ไหมมันก็ต้องมองไปในทางเดียวกันหมดใช่ไหมว่าโดน ก็ถ้าคำว่าโดนมันก็ไม่ใช่ 100% เราก็ไม่รู้เพราะว่ามันก็จะต้องมี มีข้อกฎหมายมีนู่นมีนี่เพื่อที่จะว่าไปหักล้างกันหรืออะไรเงี้ยแค่เขาเรียกว่าแก้ข้อกล่าวหาอะไรก็ว่าไปเพราะระบบประเทศไทยเป็น เรียกว่าเป็นระบบกล่าวหา ถามว่าบิ๊กโจ๊กผิดยังตอนเนี้ยยัง ก็ไม่ได้ผิดแต่ว่าเป็นโดนกล่าวหาว่า มีพัวพันเว็บพนันกล่าวหาแต่ถามว่าผิดยังก็ยังไม่ผิด ใช่ไหม อ่ะก็ว่ากันไป ตอนนี้บิ๊กโจ๊กก็ยังอยู่ยังไม่ได้มีอะไรก็พูดง่ายก็รอติดตามดูกันต่อไปนะครับว่าบิ๊กโจ๊กอาจจะได้กลับมาไหมแต่ถามว่าผมเอาใจช่วยไหมผมเอาใจช่วยทุกคนนะ ผมเอาใจช่วยทุกคนใครที่ ทำดีทำอะไร ทุกคนผมเอาใจช่วยทุกคนผมไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายว่าใครเป็นอะไรถามว่าบางคนบอกอุ้ยช่องนี้แบบอุ้ยอวยบิ๊กโจ๊กอย่างไม่ผมไม่ได้อวยอะแต่คือผมก็มาวิเคราะห์เกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กหรือว่ามาวิเคราะห์เกี่ยวกับท่านเนี่ย คือถามว่า คือ มันเป็นอะไรที่ผมชอบอะแล้วผมก็สนใจตรงเนี้ยว่าเนี่ยแบบ กับคนคนหนึ่งอะที่เราเคยติดตามดูในการทำงานหรือข่าวหรืออะไรเงี้ย คือเรามองดูแล้วว่าคนเนี้ยเป็นคนไฟแรงแล้วก็บอกว่าเป็นคน มีของดีอ่ะพูดง่ายๆ แต่ในเรื่องตรงนั้นที่พอมีโดนมาข้อกล่าวหามา เราไม่ได้อยู่กับเขาเราก็ไม่รู้เราก็วิเคราะห์กันไปไงใช่ไหม ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วบิ๊กโจ๊กจะกลับมาได้หรือไม่ได้อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับที่ตัวท่านเองเลยว่า ท่าน ได้ทำผิดจริงไหมหรือเป็นข้อกล่าวหาที่คนที่อย่างที่มีอย่างนี้ไหมอะไรเงี้ยอย่างที่เป็นอย่างทุกวันนี้ไหมก็รอดูติดตามกันต่อไปวันหนึ่งท่านอาจจะไม่ได้ผิด จริงอย่างที่เขาพูดหรือเป็นข้อกล่าวหากลับมาได้กลับมาเป็นตำรวจได้ ท่านก็ได้ทำงานในสิ่งที่ท่านรักแล้วก็ เป็นตัวของตัวเองที่เคยทำมาช่วยเหลือประชาชนอะไรก็ว่าไป ผมก็ยินดีด้วยผมก็ ถือว่า ท่านมี เขาเรียกว่าอะไร เป็นตำรวจน้ำดีมี ความเป็น เขาเรียกว่าอะไรผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อะไรเงี้ย มีความอยากช่วยเหลือประชาชนอยากทำงานอะไรเงี้ย ถือว่าโอเค เราก็ไม่ว่ากัน เพราะว่าในนี้ก็มี FC แล้วก็มีคนที่ชื่นชอบท่านเยอะ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ ฝากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องสำหรับวันนี้ Arter News ข่าว อาร์ตชวลิตนะครับ ก็ต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ